สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาย้อนเวลาไปในสมัยก่อนนะครับ ซึ่งผมเนี่ยอยากรู้นะครับ แล้วก็เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะอยากรู้เหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับวิธีการเขียนโค้ดในอดีตในสมัยก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ ก็ freecss.com นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาดาวน์โหลดนะครับ เป็นเทมเพลตตัวนี้แล้วกันนะครับ โอเคครับ เขามีปีบอกอยู่นะ เว็บไซต์ตัวนี้เนี่ยคือเขาลงมาที่ตอนปี 2008 นะครับ 2008 นี่กี่ปีแล้ว 16 ปีนะครับทุกคน โอ้โห แบบนานมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูนะว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาเขียนโค้ดกันยังไงนะครับ อย่างเช่นการเขียน HTML CSS JavaScript อะไรพวกนี้นะ ก็เดี๋ยวมาดาวน์โหลดเทมเพลตเลยนะครับ แล้วก็ลองมาดูกัน นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมเปิด VS Code ขึ้นมาแล้วก็ลาก โปรเจกต์ตัวนี้เข้ามานะครับ ก็จะมีแค่หน้าเดียวนะ นะครับ จริงๆมีประมาณ 4 หน้านะ โอเคนะครับ แต่ก็เดี๋ยวมาดูหน้า index ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเปิดขึ้นมา นี่นะครับผม โอ้โห <laughs> ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโค้ดแต่ละส่วนกันนี่ แต่ก่อนเนี่ย อันนี้ผมให้ทุกคนดูนะ แต่ก่อนเนี่ย วิธีการที่เราจะวางโครงสร้าง เดี๋ยวผมสร้างไอ้ไฟล์ตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ เนี่ย อันนี้คือในสมัยใหม่นะครับ ก็โครงสร้าง HTML เนี่ย ก็จะตามนี้เลยนะครับ เนี่ย ใน VS Code เขาจะมีเป็น auto complete อยู่ ก็คือกดพิมพ์เครื่องหมายตกใจนะครับ แล้วก็กดแท็บนะฮะ นี่ก็จะตามนี้เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมพามาดูการสร้างโครงสร้างในสมัยนี้นะ ก็จะเห็นว่าคือเขาจะมีการประกาศ doc type เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็มี HTML นะครับ จากนั้นก็จะมี tag HTML มี attribute lang กำหนดภาษาเป็น English นะครับ แล้วก็จะมี tag head มี meta tag กำหนด charset เป็น UTF-8 แล้วก็ meta name viewport content width device width initial scale 1.0 อันนี้คือเป็นค่า default standard มาตรฐานเลยนะครับ แล้วก็มี title ตามนี้นะ อันนี้คือโครงสร้างปัจจุบัน แต่ในสมัยก่อนเนี่ย คือจะประกาศแบบนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมก็เหมือนกันประกาศ doc type HTML public แล้วก็มีพวกนี้นะ นะครับ แล้วก็ในส่วนของ HTML ก็จะมีการกำหนดตรงนี้ด้วย แต่เดี๋ยวก่อนทำไม tag head มี 2 ตัว <laughs> เนี่ยนะครับทุกคน นี่นะ อันนี้ tag head เดี๋ยว สงสัยผมคิดว่ามันน่าจะไอ้นี้นะ น่าจะเขียนผิดนะ นะครับ นี่นะ ต้องแบบนี้นะ นะครับ โอเคนะ แล้วก็จะมีการใช้อันนี้เขาจะใช้เป็น meta http equip ใช่ไหม content type content text HTML ก็จะกำหนดประมาณนี้นะ โอเค ส่วน CSS ก็จริงๆก็ยัง ยังเหมือนเดิมนะ แต่ว่าในสมัยนี้ครับ ทุกคนไม่ต้องกำหนด type นะ ไม่ต้องกำหนดก็ได้นะครับ แล้วก็สคริปต์ตรงนี้เขาก็จะมีการใช้ที่ tag head แต่จริงๆเนี่ย คือเราก็ใช้ได้แบบนี้นะ แต่ว่าไอ้ type ตรงนี้ไม่ต้องกำหนดก็ได้นะครับ โอเคนะฮะ อ่ะ ทีนี้นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูต่อนะครับ เดี๋ยวผมขอจัดระเบียบหน่อย รู้สึกว่า มันเนี่ย เดี๋ยวผมย้อนกลับให้ดู อ้าวทำไมย้อนกลับไม่ได้ เดี๋ยวก่อน เปิดขึ้นมาใหม่นะครับ โอเค ซึ่งทุกคนจะเห็นนะว่าคือเขาไม่ได้มีการจัดระเบียบอะไรมากนะ แต่ก็จัดอยู่นะ แต่ว่าเราสามารถคลิกขวา format document ใหม่ได้เห็นไหมนะครับ นะครับ แต่ทำไมพอผมอันนี้แล้วมัน control Z ไม่ได้ ไม่เป็นไร โอเค ทีนี้มาดูโค้ดต่อนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังมอง ในเรื่องของการวางโครงสร้างอยู่นะ จริงๆก็ตามที่ดูเนี่ย มันก็โอเคนะ เดี๋ยวผมมาดูตรงนี้หน่อยละกัน มา inspect ดูนะครับ มาดูในส่วนของ top bar ตรงนี้ อ่ะ มันก็จะมีโอเคเป็นคอนเทนเนอร์นะครับ แล้วก็ข้างในจะมีไอเอ้ย ไม่ใช่ ไอตัวนี้จะเป็น wrapper นะ ข้างในก็จะมีคอนเทนเนอร์เอาไว้ครอบพวกข้อมูลพวกนี้ ก็จะมีโทรศัพท์ มีอีเมลนะครับ มี UL อะไรพวกนี้นะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขาจะใช้เป็นตรงนี้ผมรู้สึกว่า เขาใช้เป็น float นะ ผมกำลังหาอยู่นะครับ คือแต่ก่อนเนี่ย ก็คือเวลาที่เราจะจัด layout สมมุติว่าเนี่ยเราจะวางตัวข้อมูลตัวเนี้ยให้มันชิดซ้ายใช่ไหมครับ แล้วก็ไอเมนูตัวนี้ให้มันอยู่ชิดขวานะครับ เนี่ยเขาจะมีการใช้เป็น float เห็นไหม float ก็คือเป็นการลอยให้มันชิดซ้ายเนี่ย float left ก็คือลอยชิดซ้ายนะครับ ส่วนเมนูก็จะมีการใช้ float right ก็คือลอยชิดขวา แต่ทีเนี้ยมันจะมีปัญหานะ ก็คือเนี่ยทุกคนจะสังเกตว่าเขาจะมีการใช้ clear ตรงนี้นะ เนี่ยแต่ก่อนคือจะทำแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะปวดหัวอยู่พอสมควรนะ แต่สมัยนี้คืออะไรครับ สมัยนี้ไม่ต้องแล้ว สมัยนี้อ่ะ ผมลองมาแก้ให้ดูดีกว่า ลองมาเล่นดูนะฮะ คิดว่าน่าจะอยู่ที่ตัวไหน layout หรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน top bar p นะฮะ เดี๋ยวผมหาก่อน อยู่นี่นะครับ ซึ่งถ้าทุกคนมาดูเดี๋ยวผมจะลองแก้เป็นวิธีการใช้ flex นะ ลองมาเล่นๆดูนะฮะ ซึ่งอันดับแรกเลยเราก็จะต้องเข้าถึงนะครับ ไอตัวtop bar นะครับ นี่ top bar ก็เดี๋ยวผมเคาะตรงนี้ลงมา กำหนด display เป็น flex นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการใช้ justify เป็น space between นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลบไอ จริงๆ เดี๋ยวผมจะลบไอ้พวกนี้ทิ้งไปแล้วกัน เดี๋ยวผมเคาะลงมาก่อนแล้วผมจะคอมเมนต์ทิ้งไปนะฮะ คอมเมนต์ทิ้งไป อันนี้โค้ดตัวเก่า ทุกคนจะเห็นว่าสามารถใช้ได้เหมือนกันเห็นไหม นะครับผม นี่นะ อันนี้คือเปลี่ยนมาใช้แบบ flex นะ เนี่ยทุกวันนี้คือสบายมากนะครับ แล้วก็จริงๆมันจะมีอะไรอีก มันจะมี ในส่วนของ li พวกนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมลองลบออกดู ลองคอมเมนต์ทิ้งไปก่อน มันจะได้แบบนี้นะครับ ซึ่งในส่วนของ UL เนี่ย จริงๆ เราก็กำหนด display เป็น flex ก็ได้นะครับ เห็นไหมมันก็จะมีแบบนี้นะ ขึ้นมาต่อกัน แล้วก็เราอาจจะเข้าถึง li นะฮะ มี margin left สัก 20 พิกเซลอะไรแบบนี้นะ เห็นไหมมันก็จะมี space ห่างประมาณนี้นะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวมันจะมีตัวเคลียร์ตัวนี้ซึ่งไม่จำเป็นต้องมีนะครับ ลบทิ้งไป เห็นไหมเนี่ยก็จะได้แบบรูปแบบเดียวกันเลยนะครับ ซึ่งก็จะง่ายกว่าเยอะนะ พูดเลยนะฮะ ง่ายกว่าเยอะเลยสมัยนี้นะ เนี่ยคือพอมันมี flex เขาเรียกว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมของจริงนะครับ เห็นไหมอันนี้แก้ให้ดูแบบคร่าวๆนะครับทุกคนเนี่ย ก็มาดูส่วนนี้ต่อนะครับ ในส่วนของ header นะ อันนี้ก็เห็นไหมจะมีการใช้ float left right เหมือนกัน แล้วก็จะต้องมีการเคลียร์ ซึ่งเคลียร์มันจะเป็น clear both นะครับ เป็นการเคลียร์ คือถ้าเราไม่เคลียร์นะเผื่อบางคนสงสัยนะครับ ถ้าเราไม่มีการเคลียร์ตรงเนี้ย เห็นไหมว่ามันจะมีบั๊กเกิดขึ้นนะ เออ ก็คือมันเป็นการลอยตัวของไอ้ element ตัวเนี้ย2ตัวใช่ไหมครับ แล้วทีเนี้ยมันจะต้องมีการเคลียร์ การเคลียร์ float อะทั้ง 2 ตัวเพื่อให้มันไม่เกิดบั๊กในการแบบ element ตัวต่อไปด้านล่างเนี่ย ก็คือมันจะลอยขึ้นมา เนี่ยก็เลยต้องมีการเคลียร์นะครับ เนี่ย โอเคนะ คือแต่ก่อนจะทำวิธีนี้นะครับ อันนี้ก็มีการใช้ float เหมือนกันนะ เพราะว่าเนี่ยถ้าสังเกตด้านล่างตัวนี้นะครับ โอเคเนี่ยเห็นไหมมีการใช้ float left นี่นะฮะ โอ้โห แบบนึกถึงสมัยก่อนเลยนะ โอเคครับ ในส่วนของ CSS เนี่ย แต่ก่อนก็จะเป็นอย่างนี้เลยในการจัด layout นะ ไม่มี flex ไม่มี grid คือปวดหัวมากนะครับ ซึ่งผมทันอยู่สมัยนั้นแบบตอนนั้นก็อายุประมาณ 14-15นี่แหละนะครับ ก็คือใช้วิธีนี้เลยตอนนั้นทำเว็บเกมนะฮะจำได้ว่าสมัยนั้นรับแบบทำเว็บง่ายๆนะ เป็นหน้าเว็บก็ใช้วิธีนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จริงๆเขาน่าจะใช้เป็น jQuery นะ ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ย jQuery ก็ถือว่ากำเนิดขึ้นมาแล้วนะเนี่ยนะครับ ตอนนั้นจะเป็นโอ้โหเวอร์ชัน1.8.3 อยู่เลยนะ แต่ก่อนนะครับนี่ แล้วก็จะมีพวกเป็น library ของ jQuery ในการทำ slider นะ ชื่อว่า jCarousel นะครับ โอเคนะครับ เนี่ย โอ้โห แล้วก็เดี๋ยวผมกลับมาดูที่ CSS อีกรอบหนึ่ง ทุกคนจะเห็นว่า CSS เนี่ย คือเขาเขียนแบบเป็นบรรทัดเดียวเลยนะ ซึ่งบอกเลยว่ามันไม่โอเคมากๆนะครับ <laughs> นะฮะ แต่สมัยก่อนผมเคยเขียนอย่างนี้เหมือนกัน อันนี้สารภาพเลยนะ ถ้าจะทำให้มันดีนะครับ อันนี้ผมไม่แนะนำนะให้เขียนเป็นแบบ เพราะว่าทุกคนลองมองสังเกตโค้ดดู คือโค้ดมันอ่านยากมากนะครับ วิธีที่ดีก็คือเดี๋ยวผมมา เปลี่ยนใหม่ให้ดูนะครับ ก็ให้เคาะลงมาแบบนี้ดีกว่านะ เนี่ย เป็นการแบ่ง property ทีละบรรทัดแบบนี้จะดีกว่านะครับผม แต่ถ้าถามว่าแล้วถ้าเราอยากจะ สมมุติว่าเราอยากจะลดขนาดไฟล์ของ CSS เนี่ย เราอาจจะใช้เป็นการ minify ก็ได้นะครับ แต่ไม่ต้องแบบเขียนแบบนี้นะ <laughs> นะฮะอันนี้ก็ย้อนกลับให้ดูเนี่ย โอ้โห แต่ก่อนก็จะเขียนแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีเนี่ย อันนี้เป็นการคอมเมนต์ ส่วนๆนะ มีส่วน footer ส่วน feature block อะไรพวกนี้นะครับ เนี่ย ก็จะเขียนเหมือนกันหมดเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแต่ก่อนมันยังไม่มีเรื่องของการสร้างตัวแปรทุกคนสังเกตไหม ถ้าเป็นทุกวันนี้ทุกคนสามารถสร้างตัวแปรได้นะครับ แบบอย่างเช่นมาเก็บสีดำอะไรเงี้ย ตัวแปรเก็บสีดำเอา นี่นะฮะ แล้วก็เวลาเราจะมาใช้เราก็ใช้นะครับอย่างเช่นผมกำหนดสี background ก็ นี่เลยเห็นไหม นะครับ แต่อันนี้มันก็โค้ดสมัยก่อนนะครับ ซึ่งก็มีการ import อ่ะ จริงๆ ทุกวันนี้ก็ยังสามารถใช้ได้นะ import ไฟล์ตัวอื่นเข้ามาใช้งานนะครับ เนี่ยเห็นไหม เขาจะมีการ import พวก feature slide เนี่ย มันก็จะอยู่ที่ไฟล์นี้นะฮะ โอเคนะครับทุกคนประมาณนี้นะ นี่โห แบบเป็นโค้ดสมัยก่อนจริงๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวไหนอีกดี อันนี้ jQuery ก็นี่นะฮะ ซึ่ง jQuery เนี่ยมันมีมานานแล้วนะ เอาจริงๆ คือแบบสมัยนี้ถามว่ายังใช้ได้อยู่ไหม ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับทุกคน คือ เนี่ย ยิ่งถ้าเราเขียนแบบ PHP อะไรเงี้ย ผมก็คือมันยังใช้ได้นะ เพราะว่าผมก็ยังใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวกลับมาดูที่ HTML อีกรอบหนึ่งนะครับ จริงๆ เนี่ย เท่าที่ผมมองดูก็คือมันก็ถือว่าวาง layout ได้โอเคนะ เพียงแต่ว่าแต่ก่อนเนี่ย มันจะยังไม่มีพวกFlexbox นะครับ แล้วก็ grid นะ เขาจะใช้วิธีการแบบใช้ float เนี่ย ลองมาดู นะฮะ นี่ไอ content ตัวนี้เห็นปะคือวิธีการแบ่งไอ layout แบบซ้ายแล้วก็ขวาเนี่ย ก็จะใช้ float นะครับ แต่ก็เหมือนเดิมก็คือต้องมีไอ container ก่อน แล้วก็ข้างในเนี่ย อย่างเช่นเรามี content ที่อยู่ด้านซ้ายใช่ไหม แล้วก็มีคอลัมน์อยู่ด้านขวาเนี่ย ก็จะมีการใช้ float right content อยู่ด้านซ้ายใช้ float left นะฮะ โอเคนะเนี่ย แล้วก็หน้าตาของเว็บสมัยก่อนเนี่ยมันจะดูประมาณนี้ฮะ มันจะประมาณนี้เลยนะ เนี่ยนะฮะ คือเดี๋ยวผมเปรียบเทียบ เดี๋ยวจริงๆ มาที่เว็บ อันนี้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเปรียบเทียบเว็บสมัยใหม่เนี่ย ทุกคนจะเห็นว่า เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ คือเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกแบบข้อมูลมันเยอะนะ มันบีบๆนะฮะ แต่ถ้าเป็นเว็บสมัยใหม่เห็นไหม มันจะเน้นสีขาวนะ ทุกคนเห็นปะ มันจะเน้นสีขาวแล้วก็เน้น space ที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องของการใช้สีเนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้เยอะมากเห็นไหม จริงๆเรื่องสีในการทำเว็บเนี่ยผมเคยพูดไว้แล้วว่า เราใช้ไม่ต้องเยอะนะฮะอย่างเช่นเว็บเนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามีสีขาวใช่ไหมมีสีแดง แล้วก็มีสีดำ3สีหลักๆนะ ถ้าทุกคนลองมองดูนะอาจจะมีแบบสีไอ้พวกนี้อันนี้ก็ไม่เป็นไรแค่เป็นแบบสีลูกเล่นเพิ่มเติม แต่สีหลักๆโทนหลักๆในเว็บสมัยใหม่เนี่ยเขาจะเน้นไปที่สีขาวแล้วก็สีพวกสีเพิ่มเติมที่มันเอามา match กับธีมของเว็บนะ อย่างเช่นเนี่ยเป็นสีแดงนะครับ สีข้อความก็เป็นสีขาวสีดำสีเทาอะไรพวกเนี้ยนะครับ เนี่ยมันไม่ต้องใช้สีเยอะนะ แต่เว็บนี้ก็ไม่ได้ใช้สีเยอะเหมือนกันก็มีแดงมีดำมีเทา ประมาณนี้นะครับเนี่ย หลักการใช้สีก็ไม่ต้องใช้เยอะ นี่นะฮะโอเคนะครับก็ เป็นวิดีโอที่นี่แหละผมอยากจะพาทุกคนมาดูนะครับว่าในสมัยก่อนเนี่ย เว็บไซต์เขาเขียนยังไงนะเนี่ยในส่วนของ HTML นะครับ CSS แล้วก็ JavaScript นะแต่ว่าอันนี้รู้สึกว่า JavaScript เนี่ย คือเขาไม่ได้เขียนด้วยแบบเป็น JS เพียวๆนะครับก็จะมีการใช้ jQuery เข้ามานะครับแต่ว่าในสมัยนั้น jQuery ก็เป็นเวอร์ชัน 1.8.3 นะครับ ถามว่าสมัยนี้เวอร์ชันอะไรลองมา search ดูแล้วกันสมัยนี้เวอร์ชัน 3.7.1 นะครับผม โอเคนะครับแล้วมีอะไรอีกไหมตรงนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะมีแล้วนะครับ โอเคนะจริงๆเนี่ยผมอันนี้ผมแนะนำนะเผื่อใครแบบว่าอยากฝึกทักษะในการเขียน CSS นะครับอย่างเช่นเว็บสมัยเนี่ยคือมันจะมีเรื่องของ responsive ใช่ไหมถ้าทุกคนมาดู ทุกคนจะเห็นว่าไอ้เว็บเนี่ยมันไม่ responsive เลยใช่ไหมฮะ คือทุกคนสามารถแปลงเว็บเนี่ยให้เป็น responsive ได้นะลองเอาไปฝึกกันได้นะฮะเนี่ยมาดาวน์โหลดเทมเพลตพวกนี้แล้วลองเอาไปฝึกทำดูนะหรือจริงๆฝึกแบบนี้ก็ได้ก็คือ ลองแปลงดีไซน์ให้เป็นเว็บไซต์นะครับแล้วก็ลองฝึกเขียนCSS ฝึกเขียน HTML CSS ทำ responsive เขียน JavaScript อะไรพวกนี้นะครับ โอเคนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอเนี้ยคือเป็นความอยากรู้ของผมเองนะแล้วก็เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะสงสัยเหมือนกันนะครับเลยอยากจะพาทุกคนมาดูว่าในสมัยก่อนเนี่ยเขาเขียนโค้ดยังไงนะครับแล้วก็เนี่ยโค้ดมัน มีการแบบว่ามีเทคนิคในการจัด layout อะไรยังไงซึ่งก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะว่าแต่ก่อนเขาจะมีการใช้เป็น float นะครับแต่ทุกวันนี้ไม่ต้องใช้แล้วก็ได้นะครับใช้เป็น flexbox เป็น grid นั่นแหละก็จะง่ายกว่ามากๆนะครับโอเคครับทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะแล้วรอติดตามชมวิดีโอต่อไปนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะเป็นกำลังใจและอยากจะ support นะครับให้จารย์โอมเนี่ยได้ผลิตคอนเทนต์เนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับทุกคนก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกช่องได้นะครับเพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้กับจารย์โอมได้นะครับผมก็หวังว่าทุกคนนะครับจะได้ประโยชน์ดีๆจากคอนเทนต์ที่จารย์โอมสร้างให้ทุกคนได้เรียนรู้กันนะครับผมแล้วเจอกันครับ